ครับ สวัสดีครับ ลาเฮ็ดหยังลูก
ที่ทำเลย
เออเฮ็ดพวงมาลัยกับป้ายองบ่
ครับไปเยอะ
เออป้ายองก็เฮ็ดพวงมาลัยคือกัน ดูดอกไม้ เอออันนี้ก็ดอกไม้ อืม
บอบบี้
เออ
โอ้
โอ้เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ลูกโอ้เฮ็ดแนวนี้บ่ โอ้ยมันเหี่ยเบิดแล้วลูกเหี่ยเบิดแล้ว เหี่ยเบิดแล้วเก็บเข้าไปทางในนำ เออ อืม โอ้ นี่ๆมันตกล่างนะ
แล้ว กล่อง ที่แล้วกล่อง
เอ๊ะกล้องอยู่พี่นำแม่พี่แม่เห็นอยู่
ทำไมบอก
ให้ นี่หยัง
มีกล่อง
เออเอาเฮ็ดไป
กล่องนี่ ของฉัน
อืม
แล้วจะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้จะสิให้เฮ็ดจั่งใด
เออเฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะเออ เออแล้วก็เฮ็ด ตัวนี้อีก แล้วก็เฮ็ดตัวนี้อีกบัดนี้ ตัวนี้ไว้ถ้าต่อดากมันนี่นี่ นี่ นี่ดากมันเห็นบ่น่ะ
อืม
เออแล้วก็เฮ็ดตัวนี้อีก ตัวนี้บ่หาแต่อัดบ่หาแต่ขอดดากมันก็ได้แล้วก็มาเฮ็ดตัวนี้กับตัวนี้ มันต้องขอดดากมันตัวนี้ฮะ
หลายขั้นตอน
มันก็ใส่ดอกนี้บัดนี้ บ่ต้องขอดดากจักบ่บ่ต้องขอดก้น เออบ่ต้องขอดดาก เพราะว่าแม่สิเอามามัดใส่ตัวนี้นะมันเอามามัดใส่ตัวนี้ เออเอามามัดใส่ตัวนี้
โอ๊ย บ่ได้
โอ้ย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  คล้องบ่ลูกมันคล้องบ่ โอ้ยมันคล้องเว้ยนั่งดีๆติล่ะลูกมันจั่งบ่คล้อง เออเอามาไว้ใกล้ๆบักหล่าเออสั่นตั่วเว้ย พวงละสิบพี่น้องพวงละสิบ พวงละสิบนะคะ มีสองแบบแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดอีกแบบหนึ่ง อันนี้แบบนี้เขาเจ้าว่าเฮ็ดแนวนี้ไปเบิ่งอยู่ตลาดนะว่า ตลาด นะว่าเพิ่นว่าเฮ็ดแนวนี้มันจั่งบ่เอียงเวลาห้อย เวลาห้อยพระมันจั่งบ่เอียงเพิ่นว่าห้อย อั่น รถ เพิ่นว่าเฮ็ดแนวนี้มันจั่งงามมันจั่งบ่เอียง มันจะตรงว่าซั้นเพิ่นว่า
โอ้ยบ่ไต
พอไปถามเพิ่นเมื่อวานนี้นะวันนั้น ตลาดพระ โอ้ยมันจักความแท้เว้ยลูกข้อย
มันสิอันนั้นได้วะ
หือ
มันสิห้อยดอกคูณได้วะ
อย่ามันฮะ
มันหนา
ฮะ
ฟางมันหนา
มันหนาแหล้วสร้างเจ้า เออเจ้าก็ฉีกติล่ะ เจ้าก็รูดมาซะก่อนรูดออกมาก่อนเจ้าบ่ได้ขอดตั่ว เออเจ้าก็ดึงตัวหนึ่งเดี๋ยวๆๆๆดึงไปอีกดึงไปเข้าไปข้างในเออ เออ เออนั่นเจ้าก็ดึงออกไปเส้นหนึ่งบัด แล้วมันไปนำกันแน่เออ
ทำเสร็จแล้ว
อืมได้แล้ว
จะไปขายแล้ววะ ทำเร็วๆ จะ มันมันนี้นะวะ
ใช้ตัวนี้มา
วันนี้ ให้ไปเอาน้ำ
หือ
ไปเอาน้ำ
อืม หน้าแหก อืม
ฮะ
หน้าแหกบ่ลูก หน้าแหก
เออ
แล้วล่ะเฮ็ดจั่งใดคือหน้าแหก
เออ
ฮะ
เออ
เออแปลว่าหยังเออ เออ
ครับ ครับ
ครับ
ขาว
โอ้ มาเฮ็ดงามแท้เว้ยลูกข้อยงามหลายเว้ย โอ้ยมังกรจะเฮ็ดงามแท้น้อ
น้า
เออเฮ็ดงามอีหลีเว้ย เนาะลูกเนาะ
โอ้ย้
โอ เฮ็ดงามหลายเว้ย
ส่งได้
มังกรไสมาเฮ็ดงามแท้นี่ อืม นี่เฮ็ด นี่เฮ็ดแนวนี้พี่น้อง อืม กว่าสิได้แต่ละอันนี่โอ้ยากเติบอยู่เด้อ อืม เห็นบ่
ก็ว่าแต่ซั่นแหละ คนไปปรับเบิ่งเงินเงินเข้าแล้วเบ้ยพากันกดละมาแล้วเบิดเงินบาดนี้
อืม อืม บ่ได้ง่ายเด้อเจ้า
ฮะ ข้อยบ่
เจ้าถือหมากหยังมาน่ะ หมากอิหยังน่ะ นั่นน่ะหน่วยใหญ่น่ะ
เขาเรียกอะไรมาก่อน
เรียกอะไรเรียกหมากอะไร หันทางนี้ลูกหันทางนี้เออ ทางนี้มันจะมีรูเห็นบ่รู เห็นรูมันไหมเออ อืม โอ้
มาที่ใดล่ะบัด
โอ้ หูดังมุนหูดังมุน หูดังมุนอ๋อ
ฮะ
โอ้ยมันจะคันหูบัดนี้ เออเอาอันนี้ใส่บัดนี้เออ เออ เอาสีอันนี้ใส่อีกในที่นี่เนี่ยมันหน่อย
อิหยัง
ดอกมันหน่อยมันบ่หน่อยบ่ ส่ำนี้แหละพี่น้อง
นี่ ก็จะเป็น
โอ้ปิดแล้วบ่ โอ้นี่นี่นี่ปิดนี่
เดี๋ยว